สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่าเฮียงใส่บาตรนะคะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนเลย เราไปฟังเสียงพระให้พรกันนะคะ
กุศลที่โยมทุกท่านตั้งใจตักบาตรเช้านี้ ก็ให้เป็นมหาทานบารมีติดตัวไปทุกภพทุกชาติ ให้เป็นบุญต่อบุญ เป็นสมบัติต่อสมบัติ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อายุขัยยืนยาวนาน จะเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย คนภัยพาลขอให้ห่างไกล ให้แวดล้อมด้วยบัณฑิตและนักปราชญ์ ให้เป็นผู้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขและมรรคผลนิพพาน ความปรารถนาอันใดที่อธิษฐานไว้ดีแล้ว ให้ความปรารถนาทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จในทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุ
เมื่อวานวันพระ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
อาม่านะทุกๆคนนะหลวงพี่ก็เอาบุญมาฝากนะ
ค่ะ
ในการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา วันพระใหญ่ด้วยเมื่อวานนี้
สาธุ
<laughs> เอาบุญทุกๆบุญมาฝาก
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
กับอนุโมทนาเจ้าค่ะ